ดูอังกฤษ entrance นะครับนะ reading comprehension part B นะครับ part F นะครับ reading comprehension B short passage นะครับ คือ passage สั้นๆนะครับ อันแรกมันออกเป็นการ์ตูนนะครับ เป็นการ์ตูนเขาบอกว่านะครับ มีคนคนหนึ่งเดินเข้ามาเขาบอกว่า I'd like to see the doctor ฉันต้องการมาหาหมอนะครับนะ พยาบาลก็บอกว่า certainly sir นะครับ ก็ได้ครับนะแล้วก็พูดต่อว่า have a seat and he will see you shortly นะครับ ก็คือให้หาที่นั่งนะครับ หาที่นั่งนะครับ have a seat have a seat ตัวนี้ก็คือลักษณะของการหาที่นั่งนะครับ ให้นั่งก่อนนะครับ ให้นั่งก่อนนะครับ หาที่นั่งเป็นการพูดอย่างสุภาพนะครับ พูดอย่างสุภาพ have a seat นะครับ พูดอย่างสุภาพ แล้วก็บอกว่า he will see you shortly he will see you นะครับ shortly นะก็คือคุณหมอเขาจะมาหาคุณอย่างในไม่ช้านะครับนะในไม่ช้า shortly ก็คือในเวลาไม่ช้านั่นเอง คนไข้เขาก็พูดว่านะครับ คนไข้คนนี้ก็บอกว่า if you don't mind ถ้าคุณไม่รังเกียจ I will just stand ฉันจะยืนนะครับ ฉันจะยืน ก็เห็นสังเกตเห็นตรงนี้ว่ามีลูกธนูปักมาด้านหลังนั่นเองนะครับ ก็อาจจะนั่งลำบากนั่งไม่ได้นั่นเองนะครับ นั่งไม่ได้ มาดูข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า based on what the man is wearing นะครับนะสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ได้สวมใส่ครับ is wearing he will as we can assume that เราสามารถที่จะสันนิษฐานได้ว่านะครับ assume ก็คือสันนิษฐาน เราสามารถที่จะสันนิษฐานได้ว่า he is a หรือ an เขาเป็นใครครับ he is เป็นใครนั่นเองนะครับ ใครนะครับนะข้อ A Viking นะครับ ก็คือเป็นชาวไวกิ้ง ข้อ B เป็นชาวโรมันนะครับ ชาวโรมัน ข้อ C เป็นชาวอินเดียน แล้วก็ข้อ D เป็นชาวอาหรับเบียน ชาวอาหรับนั่นเองนะครับ ชาวอาหรับ จากการแต่งกายตรงนี้เนี่ยนะครับ สังเกตได้ว่าเป็นแต่งกายแบบชาวที่มันสวมชุดครึ่งท่อนนะครับนะแต่งกายแบบพวกครึ่งท่อนนะครับ น่าจะเป็นชาวไวกิ้งมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งน่าจะเป็นข้อ A นั่นเองนะครับ ชาวไวกิ้งนั่นเอง ต่อมาข้อ 2 ครับ Why didn't the man say ทำไมนะครับ Why did the man say if you don't mind I'll just stand ถ้าคุณไม่รังเกียจนะครับ ขอฉันยืนได้ไหมนะครับ จากรูปเมื่อสักครู่นี้ก็สังเกตเห็นนะครับ จากรูป